สวัสดีจ้า พ้อกันอีกแล้วก็กินแซ่บแบบนุชจ้า มื้อนี้สิพามากิน กระท้อนปุยฝ้ายจ้ะ กระท้อนลูกใหญ่เลยนี่เห็นบ่ ใหญ่คักใหญ่แน่มาจ้ะกินนำกัน มื้อนี้กินกับอันแก้วอันกะปิแห้งอะจ้ะเฮ็ดแบบแห้งๆ มันสิเป็นปุยฝ้ายบ่ กินได้ทั้งหมดเลยพี่น้อง โอ้โห งาม งามงามงามมา กินนำกันจ้ะ กินแบบนี้เลย อืม นุ่ม นุ่มมาก อืมแซ่บอ่ะ อืมเนื้อดีมาก เป็นตาเอาไปเฮ็ดอันเขาเอิ้นว่าหยัง อือหือฉ่ำแซ่บเด้ อืม จ้ำจั่งซี้เลย อืม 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 แซ่บ มีความหวาน อมเปรี้ยว แซ่บบ่จ๊ะ ตำก็แซ่บ คันตำมันต้องเป็นกระท้อนบ้านๆนะจ๊ะ อืม อืม อม อมในมัน แต่ว่าถ้าบ่ได้เฮ็ดคลิปนี่ดูดอยู่ซั่นล่ะ จนร่อน อืม แซ่บอ่ะ เป็นปุยฝ้ายเลย นุ่มมาก อืม ลูกบักใหญ่ น้ำปลาหวานต้องเข้าแล้วจ้ะพี่น้องแม่นบ่ อันนี้เป็นแบบแห้งๆ เฮ็ดแห้งๆ อืม อืมแซ่บ อืม สามารถ มีความนุ่ม ตรงเปลือกมันเนี่ยตรงเนี้ยขอบรอบนอกมันเนี่ย เอาไปตำแซ่บ อืม อืม ชอบ อยากกินอ่ะ อืม แซ่บแก้ง่วง อืม อืมหาที่ตอนนี้ เดี๋ยวจะกินต่อกันพี่น้อง มันสิเดี๋ยวมันสิมันสิโดนเกิน สำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปเพียงแค่นี้ขอบคุณที่รับชมกินแซ่บแบบนุชเด้อจ้ะเด้อหากกินบ่สุภาพกินมุมมัมประกาศขอโทษขออภัยจ้า